พวกเขาเลยค่ะกับกับข้าวเพชรฆาต
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
วันนี้เป็นวันคอนเสิร์ตกินเลี้ยงกันเถิดสนุกกันดีน้องทำอาหารกันดีกับข้าววันนี้อร่อยถึงใจ
ไฮไลท์
มันกระโดดอ่ะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
วันนี้รวมกลุ่มกันทั้งหนุ่มสาวทำอาหารหวานข้าวทำไม
ต้องลงมาและกินกันเถอะวันนี้เป็นงานคอนเสิร์ตเรื่องเราไม่เป็นไร ขอเชิญริมรถและเข้ามาทดลองว่าฝีมือน้องเด่นแค่ไหน
เป็ดแมวดำ
พยายามอย่านั่งไม่ไม่ต้องนั่งเดี๋ยวเองสกปรกเดี๋ยวเลอะยืนก่อนก็ได้ไม่เป็นไร
ไผ่ชูชีคางคกอาทางจิ้งจกปิ้งทั้งตุ๊กแกผัดขิงลิงยัดไส้ลูกปืนแกงส้มรสกลมกล่อมเกาเหลาลูกบอมมาใส่หอมหัวใหญ่ค้อนผัดพะแนงแฉลงเปรี้ยวหวานกระป๋อมทอดมันเอาหัวขวานชุบไข่
ชุบไข่ซุปลูกระเบิดใส่ใบบัวบกลาละมันมีโอกลองหมกปืนใหญ่ของหวานก็มีรสดีเด่นก็คือโปแช่เย็น แซ่บไส้แบบทอดวันดอกดอกแช่อิ่มและทั้งเชียและก็ชิมจะติดใจเชิญตามสบาย หายห่วงกินแล้วท้อง
เจ็บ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 เดี๋ยวดูเสื้อแดงมันสูงมันจะโป๊
เอชา
สูงจัดให้จัด
น้อยแม่ ฝ่ายหญิงของชมพู่เองเป็นไงพี่นุ้ย
โอ้โหนี่ถือว่าเป็นการเรียกน้ำย่อยได้ดีมากๆเลย
ใช่แล้วค่ะ
ไปเลยป่ะเดินพูดไปนู่นแล้ว
ใช่อันนี้พูดไปเดินตรงกลางเลยค่ะ
เดินไปเลย
อ่าสามารถ
เรียกน้ำย่อยได้ดีมากเลย
ค่ะและก็สามารถติดตามได้ทางรายการทูวิชั่นนะคะแล้วก็
เฮ้ยเวลาตามมาอย่าฮือฮาฮือฮานะ
เว็บ เว็บ
ค่อยๆมาเลย
อ่ะติดตามได้ทางรายการทูวิชั่นนะคะแล้วก็ ดับเบิลยู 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 เฟซบุ๊ก slash The Comedian Search The Comedian ค่ะ
ครับผม
ตายแล้วพูดแบบนี้เหมือนจะจบแล้วอย่างนั้นแหละ
อ้าว
หมดแล้วเหรอ ไม่มีอะไรอีกเหรอ
อ้าวกลัวที่ไหนพี่จัดต่อเลยไหม
เอาถ้าไม่กลัวอย่างนี้ก็จัดเพลงฉ่อยไปสักชุดหนึ่งก็แล้วกัน
เอา
วัยรุ่นอย่างนี้ร้องฉ่อยกันได้เหรอ
เดี๋ยวดูร้องแบบสดๆด้นกันแบบสดๆอ่ะมาเอาคนตรงนี้เลย
จ้ะอ่ะทำตัวอยู่
เออชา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 หงงงโฮลาชาหงงอยเฮาหงงงโฮลาชาหงงอย The Comedian Comedy ขอสวัสดีตามธรรมเนียมไทย
คอนเสิร์ตทัวร์คาเดมี่แฟนเทเชียแฟนคลับก็มาเชียร์ให้กำลังใจ
โอ้ยวานตกลงไม่ร้องร้องจะโชว์ลำอะไรนักหนา
แฟนคลับก็มาเชียร์ให้กำลังใจ
โหวตให้นักล่าฝันเลยว่า เอ เอฟ โหวตกันแบบไม่ save ละโหวตเป็นโหวตตาย
โหวตกันหน้าดูจนหูอื้อโหวตจนมือถือแทบจะไฟไหม้
ใช่อ้าวไฟไหม้
แล้วจะไฟไหม้
วันนี้มาถือป้ายไฟโยกไปมา แล้วค่าไฟฟ้าล่ะใครจะจ่าย
เฮ้ย
เขาใช้แบตเตอรี่แล้ว
เออ
สมัยแล้ว
วันนี้มาถือป้ายไฟใช้แสงสี
แล้วค่าแบตเตอรี่ล่ะใครจะจ่าย
เยี่ยมมากอ้าว
ใครจะจ่ายล่ะใครจะจ่าย
เรามีหมายเลขที่ป้ายไฟด้วยเอาเรามีหมายเลขที่ป้ายไฟด้วยเอาเหมือนมาใบหวยที่อาจารย์ให้
อาจารย์ให้ที่อาจารย์ให้
จะพูดถึง commentator โปรดิวเซอร์ที่ชื่อคุณไก่
หรือคุณสุธีแสงเสรีชนแกพูดแบบคนนะตรงมาตรงไป
พอแฟนคลับโหเสียงเซ็งแซ่คุณไก่แกแล้วก็ดุให้
ใช่ ดูให้
แล้วก็ดูให้
ส่วนคุณปังและประกาศสิทธิ์แกไม่เคยคิดจะเชียร์นักร้องชาย
แกชอบคอมเมนต์แต่ผู้หญิงมากกว่าแดนเซอร์ออกมาแล้วแกก็สนใจแกมองตาเยิ้มเหมือนจะขยำแกมองตาเยิ้มเหมือนจะขยำออกแนวกามกามและแบบก กาย
อากาศกายกายกาย คอมเมนต์ละซุปเปอร์สตาร์คอมเมนต์ละซุปเปอร์สตาร์อย่างคุณทาทายาย
โอ้ยนามสกุลทาทายัง
ไม่ลงกรเนี่ย
ก็ร้องให้ลงให้ได้สิครับ
คอมเมนต์ซุปเปอร์สตาร์อย่างคุณทาทายังไง
เออ
ทายังไงทายังไง ทายังไงทายังไงเห็นนักล่าฝันชายและคนไหนตกรอบเห็นนักล่าฝันชาย
เอ้ยอะไร
อันนี้ของหนู
เห็นนักล่าฝันชายคนไหนน่ารักเห็นนักล่าฝันชายแล้วก็บอกน่ารักอยากจะกิ๊กอยากจะกักกับน้องหรือยังไง
นักล่าฝันคนไหนตกรอบแกก็ชอบนั่งร้องไห้คนไหนพ่ายแพ้แกก็ร้องคนไหนพ่ายแพ้นี่
แกก็ร้อง
ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องผมอยู่นี่ไง
ไงอยู่นี่ไง
พูดถึงอาต้อยละก็ว่าเศรษฐา แกเอาหมา
เอามาทำไมงาน
พูดถึงพ่อต้อยเอาว่าเศรษฐาเอ้าแกก็มาละทุกครั้งไป
ถึงอาต้อยเศรษฐา แกก็มาละทุกครั้งไป
อยู่บ้านเอ
ไม่ไหว
อยู่บ้านเอ
มันร้อน
แน่แท้ส่วนบ้านบางแคแกบอกไม่ไป
โอ้
ไม่ไปนะบอกไม่ไป
รายการดีๆแบบนี้ดูกันทั้งสิบสี่ชั่วโมงได้
มีเวลานั่งดูนั่งดูนั่งดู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 ไม่ต้องทำอะไร
ทำอะไรก็ไม่ต้องทำอะไร ดูแต่บ้าน เอ เอฟ ทุกเวลาดูแต่บ้าน เอ เอฟ ทุกเวลาบ้านหมีแพนด้าก็เลยเหงาไป
เหงาไปก็เลยเหงาไป
ดูหมีแพนด้าแต่ละที เห็นหมีนั่งกินใบไผ่
ร้องให้มันลงคอสิ จะไปรวบคำสิ ดูหมีแพนด้าแต่ละที เห็นแต่หมีนั่งกินใบไผ่
ใบไผ่แล้วใบไผ่
The Comedian ของเราก็จะคัดเอาแต่นักแสดงพันใหม่
สู่การบันเทิงและทุกรูปแบบดารานักร้องนายแบบและทั้งหญิงชาย
ตลกหัวโล้นกับตลกเมียดำตลกหัวโล้นกับตลกเมียดำก็ต้องเดินย่ำตกงานไป ชา ชาชาชา ซอยแม่
โอเค โอเค ทั้งหมดลงตัวแล้ว เหลือนิดเดียวไอ้กินมาไม่กินไม่กินไม่กิน